นี่ นี่ เบิกแน่ดอกไม้บ้านแม่พรมีแต่งามๆเด้อจ้า
เออแม่ดอกไม้แม่พ่อน่ะนี่แต่งาม
นี่ดอกดาวเรืองก็งามจ้า
ๆมาเด้อมาส้มพี่เด้อไปอยากส้มนะ
อันนี้ก็ต้นดอกดาวเรืองอันนี้งามแท้ๆพุ่นนะดอกมันนะ
โอ้ สมาคักแต่ เอา เอาเอาในมันปลูกได้บ่พอเนี่ยนะ
ได้ให้มันแก่ซะก่อนยังสิเอาไปปั้นให้
บอกโอ้พัน พันนี่มันบอกพันเออ มันดอกใหญ่เลยเนาะ
ท่านของนางใหญ่เดียวเออ
มันหางามของเขา
มันหักงามมันมาอยู่ในนี่มันได้ขี้งัวแน่เด็ก
เออ คักกระดอกนะ
ดอกมันนะ อันนี้ก็ ของพระเจ้าอันนี้นะ
อืมพันมันงามเลย
อืม
ไปไปทางมาบ้านเอา
ไปทางหน้าบ้านผมไปบัดนี้
สวยงามอืมคุณนาคักกระดอเนาะ
ดอกมันนะพุ่นนะ ป้าโถ ดอกดาวเรืองพุ่นนะ
คักกระดอคักกระดอ
นี่ดีนี่ดี
สวยกระดอสวยกระดอ
นี่ดีหวาน มันได้เลยได้นี่เอ้าไปห้อยหน้าบ้าน
โอ้ เรื่องก็งามตัวส้มก็งาม มันมาข้างๆแล้วคือหกลง <laughs> แล้วปลูกก็ได้สมาได้คักแท้คุณนา โอ
ขี้งัวขี้ปุ๋ยคอกปุ๋ยห้มาเข้าล่ะอย่าสุลืม
งามเลยพี่น้องเอามาเบิ่งเด้อนี่นะ
ปุ๋ยอันอื่นอันคอดชะโมชะแมดอันยาวมาใส่มันบ่งาม
อื ม คุณนา คักกระแท้ มีแต่งามๆมีแต่บ้านไปพ่อนะ นะ
นี่เด็ดส่วนส้มหลายสั้นนะ
เออ โอ้คักกระแท้
นี่นะซื้อมาต้นละแปดสิบบาทว่าท่านได้ออกดอก
อืม
นี่
คือได้ถืออยู่ดิสะ
เอ้ยซื้อมาแต่ยังน้อยพุ่นเนาะแต่มั้นมีงาเดียว
โอ โอ้เป็นใหญ่แล้ว
อืม
คุณน่ะมีอันคักๆเลยมาส้มเลยพี่น้องเด้อ มีแต่งามๆเลย มาทีเดียว เป็นปลูกอะไรเพื่อจะมาใหายงามกระดอกกระเดี่ย
เอาปุ๋ยคอกเฮาใส่ปุ๋ยขี้งัว
คนหนา
จ้าปุ๋ยขี้งัวเด้อจ้าห้อยหนามัน
อ
เอาล่องพื้นจักหืน่อยแล้วขี้งัวห้อยทั้งหนาเวลาเราลนน้ำมันก็ไหลลงไป
ม
หากเพิ่นกระดูด
มาเบิ่งเด้อสมางามแท้ แล้วก็มาพ่อสวนนี่หลังงามกระดอ
ของไอ้นางก้อยยังบ่สู่ของข้าวได้
อืม
ของไอ้นางก้อยเอามาขายนะขายเบิดแล้วเพิ่นว่า มาเล่เอาน้ำห้าวหันตั้งเท่าใด
เออของเจ้าหนังงาม
เออเพิ่นปางมาเอาไปสองสามกระถางพุ่นได้
บ่
เพิ่นหาขายเบิด
โอ
เออคำเขาไปขายเนาะ
้ เออเขาไปขาย
ห้าวผัดเอาไว้เบิงหั่นนะ
เอาไปส่ง
ห้าวผัดเอาไว้ส้ม
อืม โอ้เขาก็ได้ถือใจแม่ก็งามแท้ยาย อ้าก็จะได้เที่ยวนี้คนน่ะ อันนี้พ่อใหญ่คักขนาดเลยนะ อืม งามกระดอก
แยกได้สี่กระถางนี่น่ะ
ตัวใหญ่แล้วปลูกมาได้สมงามแท้อันนี้นะ โอ้ยงามกระดอกพ่อใหญ่ ไปสนใจมาทักทีเด้อ ไปไม่พอดนี่
อีสันมาเลยเอาอยู่บนพยายแล้วลง
อืม
YouTube เพราะว่า
เออ
ให้โตบ่ได้ดอกสันเลยโตก็ดี
อืมว่า พ่อใหญ่แล้วปลูกไว้ส้ม
อืมปลูกไว้ลง YouTube เพิ่น
สมงามกระดอก โอ้ยคัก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 พ่อใหญ่คัก คักกระดอกคักกระดอก ไปสนใจมาส้มมาทั้งพี่เด้อ คักกระดอกน้องพ่อใหญ่นะ
ของโตน่ะ
ได้จังหาหน้าที่พุ่น
ของโตน่ะมันพันในกัดสี
คอยเอาหัวมันปลูกใหม่
อันเด้
น่าท่านไหนงามเนาะ
อืมเจ้านอนมันก็งามแล้วแค่ขี้งัวอย่าลืมปุ๋ยอื่นๆอย่าไปโอนน้ำมัน
โอ้ บ่ของข่อยมันคือมีแต่ล่มหัวข่อยว่า
มันเจ้านอนมันก็ขึ้นใบ
อื ม โอ้ยงามกระดอกนะ ใครสนใจอยากส้มมาทั้งพี่เด้อมีแต่งามกระดอก
อืม อันนี้เขาเรียกเอิ้นมันพี่สังก่อนนี่นะ
จากแต่ขอก็ลืมซื้อมัน เราก็ต้องเบิ่งใน YouTube คือเก่าเนาะ
อืม
อืมค่ะกระดอกคุณ อืม บ่ได้มาส้มจักเทื่อเขามีแต่เขาว่าของพ่อใหญ่นะคักเขาว่า
อืม
เห็นมาว่าของพ่อใหญ่เลย
ของไผ
ของแม่ใหญ่
ของยายวะ
เฮ็ดห้านก็เฮ็ดเอาเองได้
เออว่า
เออพอยันแล้วก็นั่งเบิ่งแล้วก็ตีให้เฮาแหละ
คุณอา โอ้ ยของห่วงกระดกคุณอา
อืม บางม่วงสามปีนี่เอามาปลูกน่ะ
อ้าที่เถอะ ผักอีหลีนี่บ่ได้มาจักเทื่อ
อืม มีแต่อัน นางอ้อก็ว่าว่าสิไปหาเจ้าอยู่
ทายเอาเป็นกระถาง
ส้มใกล้ๆแล้วมันงาม อู้คักอีหลีเหรออันนี้นะ
อืมผักก็สู้ตัว
คักซะทุกตัวเราอะ คัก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  คักอีหลีคักอีหลี